สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม p ับ g MOBILE นะครับวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดกิจกรรมนะครับกิจกรรมบทสรุปของไททันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับกดอื่นก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับแล้วกดคําว่าไปนะครับผมอ่าห้าเราสร้างราเมจดนะครับได้ตามที่เขากําหนดเขาก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับรางวัลที่ดีที่สุดก็คือล่มนะครับ เราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเปิดตัวเราก็มาอยู่บนเรือแล้วนะครับผมมีบรรยายไทยด้วยนะครับเหมือนในหนังเลยแบบไปดูกันเลยนะครับมไม่มีปืนเลยแล้วเราจะสู้ยังไงเลยเอย Maybe our mission will end sooner than we expected. Wait, look ahead. Something is wrong. The carrier is under attack. Drop the anchor and stand by. Oh god, it can't be Godzilla. What on earth is that? เราจะโดนโจมตีไหมเนาะเราจะตายไหมเนี่ยมาหาเราแล้วมาหาเราแล้วโอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับผม Permission like. hey, hey, right. required to deploy anti-ballistic missiles. Permission, Gret. We've been activated. Permission required self-defense mode. Gret, take up arms and prepare for battle. Watch out for those um. drones. Knock them down to reduce the pressure of their attacks. Pay hey, attention to the trajectory of missiles and avoid... Hey, they released drones. <laughs> กัดกาไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันยิงมันยิงมันเราจะตายมันเนี่ยยาไม่มีอะไรเลยไม่มียาเลยอ๋อมีจุดอ่อนด้วยสบายลร้อยนัดร้อยนัดกระสุนไม่มีวันหมด Start. All soldiers cover the evacuation of our passengers. Danger! Avoid a beam attack! Monarch is in critical alert. Activating evacuation measures. Chopper in position. Please evacuate immediately. Is everyone okay? Hold on to your seats. ไอ้พี่ก็อซีล่ามาแล้วลแล้วพี่คองเรายอยู่ไหนยังไม่มาเหรอนั่นไงพี่คองทายเอกของเรานะครับผม เหมือนเหมือนในหนังเหมือนในหนังเลยอ่ะยิงมีคองได้ปะไม่เราต้องช่วยพี่คองกับกอร์ซิล่านะครับผม Guys, even though it's dangerous, let's talk real quick. It's just that this is an opportunity of a lifetime. Shouldn't we stick close to watch their last stand? The of this aircraft is one of its kind. I wonder who came up with this. Drones incoming. It's all up to you, my friend. Be careful. The Kong saved us again. Hope that he's alright. Whoa, what a sight! I'm speechless. Pay attention to the body of Mechagodzilla. The spot that emits the red beam is its weakness. Now's the time. Fire! Good job. Continue the great work. Bullseye! of Godzilla is weakened. Caught ไปซะละพี่ของหมดสภาพเลยเนื้อเรื่องก็เหมือนประมาณในหนังเลยนะครับผมเออเอออ้าโดนตบพิกก็ซิลาโดนตบแล้วนะโดนบีพอแล้ว บทสรุปก็เหมือนในหนังเลยนะครับผมพิกซิลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมใครอยากรู้เป็นยังไงก็ลองไปเล่นดูกันได้นะครับสร้างดาเมจเยอะๆแล้วก็จะได้รับของรางวัลนะครับเป็นล่มนะครับผมที่ดีที่สุดนะครับแต่เสียดายนะครับเป็นแค่ จำกัดวันนะครับแค่3ามวันเองนะครับผมอ่าเห็นไหมครับเราเราก็สามารถรับรางวัลได้นะครับตามดาเมจที่เราได้ทําไว้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับผมของละวัที่ดีที่สุดก็คือล่มนะครับจากัดแค่สามวันนะครับผมถ้าใครอยากได้ถาวรก็เติมตังสุ่มเอาแล้วกันนะครับผมล้มถาวรนะสวยสวยอยู่นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับผมไปรับโค้ดกิจกรรมนะครับพิมพ์ตามผมเลยนะครับจะมี3ามโค้ดด้วยกันนะครับผมอ่าเขาก็จะมีของรางวัลแจกให้นะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยและกันนะครับมี3ามโค้ดนะครับผม ็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย